ดีไงแล้วก็แบบ หนึ่งปีอะตอนนี้หนูใส่เสื้อซับอยู่ที่พี่เห็นใช่ปะ เป็นโชคชัยเลยชุดเทา ว้าย
อะไร
ขับอะไรอะ
ดูนี่รูปนี้ ทีซานี่ ตอนนี้มีอ๋อที่ว่างอยู่มีอยู่กับพี่เฟิร์สพี่ต้นโอ้โหสบายเลยมึงไม่ต้อง โคตรนาน พี่เฟิร์สพี่ต้นโยกพูด ว่า ก็ไม่เห็นพูด ไม่ได้ยินไอ้โยกพูดไหม ธรรมดาเรา
ช่วงนี้ตังบอกซื้อรองเท้าบาสแต่ยังไม่จบ
อันนี้ก็ทำมันเลย แต่มึงว่ามึงใส่รองเท้าใคร
นะไม่รู้ว่าใส่รองเท้า
อ๋อนิดเดียว
โอ้หัวป่วย
ลงลง
ตาสั่งแล้ว ทางน้อยทางน้อย
ไอ้กอง
ตาบอก
ไอ้
ตาไม่รอดตาไปไม่รอด กินได้ไหม
เมื่อกี้กล่องให้เมื่อกี้กล่องให้ฉีด
เรียน เฮ้ยกล่องลง
ขึ้น
หน้า
นี่เท่าไหร่สิบห้า
นี่ โอ้ย
ไม่ลง
ไปไปไป
ไม่ลง
ได้ได้ มือ
ให้ต้า
บอล
โอ้โห
ไม่ตบมือคือเรียกบอล
นี่คือมันให้ต้า ที่ให้ตาปุ๊บตาได้เข้าไปได้
ทำไมตบมือเรื่อง
ลง
เป็นข้างนะ
ได้ เฮ้ย ไม่โดดสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันโดดสูงขึ้นเลย
ไม่โดดดีที่อ่ะ
มันก่อห่วงได้เหมือนไอ้นิวอย่างไอ้ตา
ไม่รู้กูตอบไม่ได้ไม่รู้กูโดดไม่ไหว
เอาลื่น
เราหน้ากล้องหน้า
ไอ้
ก่อนมาไม่เล่นนานเลยกูหิว
อีกลูกโอ้ ยิ้มอย่างเงี้ยรู้เลย
ไม่รู้อีกว่า
ไม่ ไม่รู้ไง
ทะเลาะกัน ทะเลาะกันทำไม
ใครทะเลาะกัน
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยเฮเลน up skill อะไรวะ up สองไปแล้ว
โหลโหลแล้วหนึ่ง
เอ้าไวโอมึงยืนทำอะไรไอเด็กขี้อะ
แล้วออกแล้วออกแล้วโดนเหล็ก
มาดิเพื่อนกูไม่มีวันตุยอ่ะไอ้ไอ้ที่อ่ะ
มันไม่ค่อยเติมของกันเลยนะของหมดผมดูในลาซาด้าเอ้ย Shopee
มัน
แบบที่มันเป็นแบบโซนสปอร์ตอะแต่ว่าแค่แยกย่อยออกมาอยู่
บาสมันมีน้อยมัน
ป้า
ตอนนั้นมันดีแต่เอาตัวให้มัน
อยากได้อยากลองได้
เพอร์ performance เหมือนโคบี้มันต้องไปพวกแบบ ตาม shop เลยง่ายกว่า
กูยิงก็ไม่กล้ายิงเฮียก็ไม่เข้า
อืมใช่
แต่ถ้าเอาชัวร์ก็ก่อนที่ไป shop อะก็ลองถามเขาว่าเฮ้ยรุ่นนี้สีนี้มีไหม
เห็นมึงเข้าไปจะชูด เบี้ยวขอดาวมา
คืออารมณ์แบบเช็ค
ไม่
ไปเช็คด้วยตัวเอง
ไม่ได้ ประกาศมันไปอยู่แล้วมั้ง
ใช่ไม่รู้ว่ามันจะตามตามโคตรเถอะ
แต่การเหนียวมันคือแบบเก่าไปนะ
อาค่า
เราเปิด
เข้าแถวเปิดปะเข้าแถวเข้าตรงไหนอะ
ไอ้เหี้ยล้วน
เข้าในโดมเหมือนเดิมอะ
อาล้วนใส่หัว
เฮ้ยเฮีย
แล้วพอมาติดใช่ปะของผม
กลายเป็นแบบกลัวแบบ
อันนั้นก็ของอเมริกาเหมือนกัน
มันไม่ได้เป็นสอง
อีโก้เนี่ยโคตรมันอ่ะ
ของซีรีส์นั้นเลย
โคตรเดือดอ่ะ
ตัวขึ้นอย่างเดียวเลย
แพ้ไง
เฮ้ยผ้าเหี้ยอะไรพัน
ปื้มโดนไปเจ็บไปโดนกี่เข็มแล้วเจ็บปะ ปื้มอ่ะ
สามหรือห้าวะ
สามถึงห้าบ้าอะไรเจ็ดเข็ม
ตรงเนี้ยเหรอ ใช่ไหม
สองรอยอะพี่ ใช่เหรอเนี่ยอะไรเงี้ย ยังไม่มีอะไร
บอสดิ
บอสหาเมืองเล่นเลยบอส
บอสจะเล่นไหมล่ะบอส
บอสยังเล่นวาโลไม่ได้
วันนี้วันนี้
วันนี้บอกบอสบอกวาโลได้
คนในแก๊งอะมีท้อ
ไอ้ไอ้ Microsoft มันโตกูเป็นเหี้ย
กูโหลดไม่ได้เหมือนกันอย่าว่าแต่มึง
เปิดได้ปะ
เปิดได้แต่โหลดไม่ได้
โหลด
เหมือนกัน
โหลดในแอป
เออ
โหลดเกม Xbox ไหนนะ
เออ ไม่ได้
มันมีที่แก้อยู่
กูโหลด Xbox ไม่ได้เลยอ่ะ
อะไรมันมีวิธีแก้อยู่
ไม่รู้ นั่นไง
เอาไปเปิด
กูไปดู
มันต้องไปเปิดที่อะไรไม่รู้สักอย่างแล้วก็ค่อยปิด
ดู กูดู ดู setting กูดูอะไรแล้วมันไม่ได้
YouTube มี
เออ
กูกูไม่กลัวเลยกูกลัว particle อย่างเดียว
คือที่อะไรวะ
ไอ้ที่แบ่งได้อะ
แบงค์
partition ไอ้สัตว์
อันนี้
particle partition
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 ในต่างวิทยาคนเรียนคอม
เอ้ยแล้วก่อนมันสอนกูแบ่ง particle
Particle
Partition เออ
partition partition
กูแบ่งไม่เป็น
ไอ้เหี้ยตอนไม่ไม่หน่อย
กูแบ่งเป็น กูลืม
เฮ้ยชื่ออย่าไปแบ่งมั่วไม่ กูแบ่งเป็น กูเอาอันเนี้ยไปซ่อมอ่ะ
เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกที่คอมช้าเพราะว่า partition particle partition มันมั่ว
แบ่ง partition
เพราะกูลงวิ
มึงมึงมีสองมีสองไดใช่ไหม
เออมันมีอะไรอะ reset เหี้ยแล้วอย่างกูทำเหมือนในยูทูบเลยทำไม่ได้แม่ง error เหี้ยเลย ทำมั่วแล้วมันเป็นเหมือนกูเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ทำแล้ว
เมื่อคืนนี้อ่ะ ไปเผลอออกไอ้ account Microsoft แล้วปิดคอมไอ้สัตว์
บอกว่าให้ไปดูอะไรให้ไปดูวันเวลา ที่เซตไว้แล้วก็เข้าไปตรง setting เปิด automatic update ควยเปิดปิดเหี้ยอะไรไม่รู้ กูทำแล้วไม่ได้โหลดยังไงไม่ได้เออโหลดไม่โหลดแล้วขึ้น error
ลองเช็คก่อน
ไม่กูสั่ง ทำกูหมดมึงดูมึงชูดไม่ถึงกูชูดตรงก็ล่ะ เอาตาโพสแล้วไปตาไป โอ้ my god กูตั้งตั้งป้อมอย่างเดียวเลย แม่นไป
เดี๋ยวเหรอ
เออที่อย่าบังกล้องเรื่อง
อันนี้ทิกเนี่ย กูบวกมันอยู่ใต้แบนตอน เอหนึ่ง
ไอ้เหี้ยใต้แป้นนี่ยากที่หาย มีใครอยู่แล้วยากโอ้โหกู มันแบบมัน มันดันไม่เข้าอ่ะ มันหาคือมันชิงพื้นที่ยากอ่ะอุ้ยเหี้ยโทษตา
มันจะโม้
นี่ไอ้โดอยู่ทีมเลย
อะไรกูทีมมึงมั้ยเนี่ย
อะไร
กูทีมมึงเหรอ
เฮ้ยบังหมดแล้วเฮ้ยบังหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
บัง บัง
น้องน้องบังหมดแล้ว
โดนที่
ครับ
ก่อนไม่ยังไงเนี่ย เนี่ยมาอยู่กับพี่เบียร์นะ พี่เบียร์กลับแล้วอันนี้ต้องอยู่กับฟิว
แล้วต้องยืมเหรอ
ใช่เยอะ
เอามึงกันแหละ
ไม่ไม่เอา
กูชอบวันน้ำมึงว่ะ
ไม่ใช่ที่เหนืออ่ะไม่เอา
เครื่องกว่าไง
เออแต่กูเชียร์ไคลี่นะ
แต่กูก็เชียร์ดารัสอยู่ดี
กูกูเชียร์เททัม
กูเชียร์ไคลี่อ่ะ
เอ้ยกูก็ชอบไลลี่อ่ะ
กูอยากเห็นมันกูอยากเห็นมันเหยียบอีกรอบหนึง
แต่กูรู้สึกว่าไทยบอสตันไม่โหดแบบ
เดี๋ยวเยี่ยมมันก็
เฮ้ยบังกล้อง
บอสตันมันโหดเพราะมีจูฮอลิเดย์เข้ามา แต่เทสมันออกทะเล
เพราะอะไร เพราะบาวเอาโหด
ไม่เททัมมันทัชชูดเด้าอ่ะ คุณเนี่ยมัน
เนี่ย
พนันเปล่าเออคุณเนี่ย ยี่สิบไป ยี่สิบไปวางพนันคนละยี่สิบไป วางพนันคนละยี่สิบไป
อะ
แล้วยี่สิบ
ไปยี่
อ่ะกูอ่ะ
ดารัส มาเลย
อะไรวะดารัสชนะสี่สอง
เนอกูคิดเหมือนไอ้โด่งสี่สอง
กูให้ยี่สิบ เกมหกไป
สี่ต่อสอง
กูก็เปียมามาลีกนะ
มึงอะคิดว่าอะไร มึงคิดว่าอะไรเซลติกเท่าไหร่นะคิดว่าเซลติกไง
เดลิกสี่หนึ่ง
เฮ้ย มึงหมิ่นรูใครเกินไป
โดนโดน
ไม่เอานะไม่เล่นเนี่ย
เพราะว่าไคลี่มันมาเคาน์เตอร์สี่ไง มันเสี่ยงอยู่แล้วใช่ป่ะ คนเดิมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเออใช่ใช่คนเดิม
ขอโทษเหรอ
ตัดวาย
เพราะอะไรแบบอ๋อ
มังกร
เว้ย
ผมก็ลืม
เก็บอาการหน่อย
ตัวร้อนอ่ะ
เออ เดี๋ยวกลับไปกินยา
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ หนูไม่ได้กลัวร้อนกิน กลัวร้อนทิพย์
ร้อนที่เป็นยังไงวะ เอ้ย
เร็วไปนั่งดีๆ
ไอ้เหี้ยตาช็อตที่หายเลย
ไม่ร้อน
ร้อน
ไม่ร้อน หนูแค่หนูแค่เป็นเมนเฉยๆ
ร้อน
แต่กูว่ากัดหล่น
เฮ้ย
ถ้า ถ้าพี่บอลชนะอีกได้นี่ดิเราเจอพี่เฟิร์สอีกอ่ะ
ก็คู่เออ
นะ ทีมมึงเหรอหรือทีมกู ฮะ
นี่ทีมใครอ่ะ
ทีมมันยุบลงแล้วนะ
นี่นี่ทีมตรง
สาม สอง
ทีมพี่ปอนกับทีมทีมเมต้า
อืม
ไม่รู้
ไอเบียร์ก็ย้ายไปอยู่นู่นแล้ว ต่อไปก็เป็น
ตั้งแต่มันยิงชื่อตั้มนี่แม่งเอาแม่งเอาเรื่องจัดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เบียร์ลูกควยวิปริต
<laughs> เทท่อม <laughs> นึกนึกนึกรูปนี้เข้าไปให้ เหี้ย กูคิดไปเองหรือเปล่าวะ
มันจะไม่รู้ตัวแต่มันจะแบบว่า
แปรปรวนอารมณ์แบบแปรปรวนวิปริตอ่ะแบบโยกซ้ายโยกขวาอะ
ใช่ <laughs>
แบบตามไม่ทันอ่ะ
เออ
อะ
คือแบบนั้น
แล้วแล้วเออคือกู
ถ้าถ้าถ้ามันรู้ว่าเป็นมันก็จะรีบวิ่งไปหยิบเอาไอ้ถุงน้ำร้อนที่มันแบบ
อ่า
ไฟฟ้าเอาไปต้มให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วสมมติแบบถ้าหนูหงุดหงิดแล้วหนูลำใส่มันแล้วด่าหุ้ยหุ้ยเตอร์อะไรเงี้ยมันก็นั่งนิ่งๆกูนึกภาพออกอยู่มันจะทำหน้านิ่งๆอ่ะ
ใช่
มันก็ไม่พูดอะไรมันเป็นคนอย่างนี้ไง
<laughs>
แต่ว่ามันใจเย็นไง
แต่อยู่ อืมแต่อยู่บ้านมันก็จะอีกแบบหนึ่งมันก็จะแบบกินช็อกโกแลตไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เถียง เอออันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้สมมุติเฉยๆแบบแบบหนูแบบ
<laughs>
นั่งมันนั่งอยู่ใช่ไหมหนูไปนั่งพูดแบบด่าหงุดหงิดใส่อะไรมาแล้วมันก็จะนั่งเฉยๆมันก็จะนิ่งๆใช่ปะล่ะ
มันจะนิ่งๆ ถ้า ถ้ามันอยู่กับเพื่อนมันจะนิ่งๆมันจะ คีปลุกนิดนึง
กูเคยนะเว้ยแบบอยู่เฉยแบบอยู่เฉยๆอะแล้วอยู่ๆก็แบบอารมณ์แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใส่กูก็แบบเป็นอะไรอ่ะ
อืม
งง
ทีนี้เดือดใส่กูเลยกูถามเป็นอะไร
เออ สรุปกับแยกย้ายกลับบ้าน
แยกย้ายกูถามเป็นอะไรอ่ะ <laughs> เดือดใส่กูเลย
เฮ้ยบางทีมันก็ไม่รู้ตัวนะพี่บางทีก็แบบเหมือนเราปกติอะแหละ
เออ
แต่ว่าถ้าเขานึกได้เขาก็จะแบบเขาก็จะขอโทษ
ถ้าพี่รู้ถ้าพี่รู้ว่าเป็นเมนอ่ะพี่จะ พี่จะไม่ค่อยอะไรไม่ก็จะไม่ค่อยอะไรอะไรจะไม่ค่อยคิดอะไรแบบเวลาแบบโดนเหวี่ยงโดนอะไรใส่ เฉยเฉย
เดี๋ยวอยู่นานๆพี่
แล้วแต่บอกให้
เออ <laughs> เดี๋ยวอยู่นานๆพี่ก็จะรู้ว่าแบบเวลาเขาเป็นพี่ต้องทำยังไงอะไรแบบเนี้ยบางทีเขาก็ชอบให้ลูก
โอ๊ย ดงดงก็ไม่
ฮะ
พอเถอะ
ทำไม
ไม่ได้แล้วกูรู้แล้ว
ท่าเนี้ย
อืม
<laughs>
ก็เคยนะมึงที่ทำแบบเนี้ยที่ทำแบบเนี้ยก็เละโดนตบไปเหี้ยเต็มใบอ่ะจริง
พี่แตงวะทำไมอ่ะมันเป็นเรื่องต้องปิดปิดบังด้วยเหรอ
เรื่องอะไรวะ ที่เขาเป็นใครนะ
เขาแบบพี่แตงวะจีบ
ไม่เคยคุย
ที่ไม่
จีบพี่แตง
อ่ะ
เออเรื่องนี้มันตั้งนานแล้วไม่อะไร
เออ
เออใครรู้ก็รู้ไปคนทั้งห้องพี่ก็รู้ทั้งห้อง
ตอนกลับบ้านพี่ต้าบอกว่าไอ้โด่งคิดมากหรือเปล่าเหมือนแบบพี่ต้าไปเล่าให้หนูฟังหนูก็เลยบอกไงว่ามันไม่เล่าหรอกหนูไปอ่านเองใช่ <laughs> ตอนไปรอดอไงจำไม่ได้หรอมือถือพี่ต้าอยู่ที่บ้านอ่ะเออหนูน่ะหนูก็คุยกับพี่อยู่ในกลุ่ม
ไม่ พี่ไม่คิดมากอะไร อ๋ออ๋อตอนนั้น อ๋อ
แม้เพื่อนพี่ยังเคยคุยกันเลย ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่
อืม
อะไรวะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องเนี้ย
เพื่อนโด่งยังเคยคุยกับโด่งเลย
เออไมันหนูก็งงว่าพี่โด่งจะจะกลัวทำไมความลับมันมันมันไม่มีอะไรเลยไม่ใช่หรอ
เมื่อก่อนก็กลัวแต่เดี๋ยวนี้ไม่กลัวเลย
เออกลัว
เมื่อก่อนสงสัยคิดไปเองเฉย
ไอ้บัสยังคุยได้คนอื่นคุยไม่ได้ไง
เออ
ไม่วันวันนั้นหนูเห็นไง
กูก็งง
โด่งทะลึ่งเหี้ยทำดีๆ เฮ้ย
แทนที่จะวิ่งมาสักที
โอ้แล้วถอยไปสามไหมลูกนี้
สาม โอ้ยเต็ม น้ำแป้งเลย
ถอยถอยเบียร์แต่กันหน่อยดิ เฮ้ยมันจะเปิดแล้ว
โอ้ยเราสามว่ะเว้ย โอ้เชี่ยพอแล้ว เชี่ยมันมุมเดียวกูเลยสัตว์ อุ้ย
ไม่เดิน
ไอ้เหี้ยมันยืนตกธรรมดาเลย
มากิน เหี้ย พี่ไปขึ้น
ให้ตังค์
ว่ามันทำอะไร เฮ้ย
ทำได้
ปลาจีนของจริงอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยไปลง
จะบ้า ปลาจีนเนอะ
พัดมีพัดมีโบ พัดมีพัดมี
ข้าวเตะเพชรทำ
โอ้ย
เดี๋ยวเราเรียกกันจะหมุน
ไป สิบสองสิบสามเฮ้ยเหี้ยเอ้ย
บางจี